ผู้ใดเถียงล่ะถ้ามันเป่าสะกวดก็คือเออแม่งว่ากันเขียบบอกเอออืมวู้คือถึงมันเก่งมันคือเก่าว่าคือคือคือพอเก่าเหมือนหมองเหมือนเดิม
แม่นครับ
ครับปู่
สุดท้ายชักมาใหม่ๆดิอืมเตรียมตัวเก่งแล้วดิอืมคัดเกือบเดือมากมากเบิ้ลตาเดือเมาเมาอืมว่ามันธรรมดาเดิม
ครับ
เออนั่งนั่งคือเอออืมแกแกมันคือเกิด
ครับปู่
เป็นคือเอิดพอดีอืมเอามาง่ายๆก็เรื่อง
ครับปู่
คือเอิดอืม
คือสิง่ายแท้ปู่
มันง่ายเลยพอเฮ็ดยังพอเฮ็ดง่ายมั้ยบ่ผู้ใดเดือดร้อนนำเด้อ
ครับปู่
เฮ็ดยังเฮ็ดยังไงแต่ป่านนั่งกับปากปอกกล้วยเข้าปากมันยังบ่มีปัญญาเอาเข้าปากมันได้
<laughs>
มันคือเอาปัญญาลูกหลานก่อนมันเถียงหน้าเถียงหลังอยู่มันว่าอีหยังอยู่มันยังบักนี้โทรมาหยังอยู่บักนี้มันหัวคักหัวขวางเออว่าฟังหยังหรอกบักนี้เคยว่าจักบาทของนำหนามันว่าคือว่าถึงข้างเลยพ่อ
<chuckles>
เออพ่อนึกได้แล้วแต่เขาขืนหมดว่าค่ะ
<chuckles>
ขืนจะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหมายเริ่ม
ครับปู่
คุ้มค่าว่าเขาว่าขืนจะถูก
<laughs>
เป็นไงเขาคือขืนไม่ขึ้นค่าขายใช่พ่อไม่อะไร
<laughs>
ไม่พ่อ
<laughs>
โอ้ยนึกเออนึกไม่มาหาพ่อไม่ได้นะลูกไม่ได้นะลูกอืมมันเป็นอย่างนี้นึกต้องมาแก้บนเข้าใจโอเคจบข่าว
ครับ มาจักเที่ยวก็บ่ขึ้นค่าคายแม่นอยู่ครับ สองเที่ยวแล้ว
ว้ายบ่ขึ้นไงเอาแต่เงินไว้น้องถงถงมาค่ะไม่อยากว่างานขึ้นมาให้เนาะ
<laughs> เออ
เออบอกอีนั่งหัวแดงหัวหงองก็เด้อหมูเบิกมาแล้วคือพอว่าข้างแกจะเป็นหยังรู้ว่ากันว่าเป็นหยังแล้วเป็นน้ำกับของบ่แกงขันเนาะอืม
<chuckles>
เขาได้ขืนพออยู่ในอีนั่งหัวแดงเออมันต้องมาคารวะผัวมันจังจะได้เนาะยังเนาะ
ครับปู่
ถ้าไม่มาคารวะปู่ตามไม่ได้นะลูกนะเอารับขันก่อนเนาะ
ครับ
อืมคือร่างกายก็หำอืมเข้าใจเนาะตามปุ๊บอันนี้นายมนตรีริมสกุลนางสิริกัญญาริมสกุลถวายร่วมบุญห้าพันบาทหรืออากงและก็อาหมาใช่หรือไม่เอิม
ครับปู่
ภาษาคนอีสานเนาะคนภาษาไทยเรียกกันเออเป็นจังบุญก็เริ่ม
ครับ ครับปู่
อืมเป็นเล็กๆน้อยๆหูจักมากราบคารวะพ่อ
ครับ
เด็กเด็กเด็กน้อยผู้หญิงหูจักว่าอายุจะขวบยืม
จักขวบครับปู่
สิบเจ็ดขวบ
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 สิบเจ็ดแกมันเสียออกตกกลับ
ออกตัวกลับติปู่
สิบเจ็ดอายุเจ็ดสิบเอ็ดไงยืม
ครับปู่
หูจักว่าเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
แกฝืนใจมันก็กลับนะ โอ้
<chuckles>
ยยืมเพราะก็คือพอเนาะอืม
ครับปู่ <chuckles>
เออ เออเนี่ยรายได้สิบเจ็ดขวบอืมแต่ว่าน้ำออกมันออกเจ็ดสิบเอ็ดอืมมันเปิดข้างๆอ้าวให้นาง นางสิริกัญญาลืมขกุลพร้อมกับนางมนตรีลืมขกุลให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยตลอดปี แล้วก็ตลอดไปนะลูกนะเอาเจริญเจริญนั่นเรื่องเดี๋ยวคลิปเกิดขึ้นก่อนมูเดี๋ยวคลิปเกิดอืม
ครับ ครับปู่
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมานอโชช้าวินีวาปือสิรินอโชบุญเดินเราสูงเนาะพร้อมกับกิ๊กคือพัดข้านเด็กขอคือเบิกบุญเนี่ยพอว่าทำว่าท่านหอดก็คือบอกว่าท่านนายกิจคือพัดงวดนี้เดี๋ยวได้พอให้คือคือคลิปเกตคลิปเกตเด้อเด้อ เออนางเท้าชดาพรจารัตร่วมบุญกับโอปูนอโชวรยาชิมแข็งพร้อมกับท่งไข่โพจนาเออร่วมบุญมากอืมก่อนคือว่าเรื่อยๆ นอโชวิภาวิภาพรบุญมือสุกัญญามุกดาเขื่อนคำอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือไม้ พร้อมกับนางพะเยา เออขอพร้อมครอบครัวนางฝ่าช้างอืมโอ้พอมันฝ่าใช้ก็ฝ่าช้างนะโยม
ครับปู่
นางตระกูลเป่ากระโชกอืมของครอบครัว ร่วมขังมหาเกดีวิภาพรสุกัญญาพิกุลร่วมขังอืม อาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้นางสาวขวัญใจณโนนสูงอืมโนนสูงนั่นว่ามันโนนสูงเลยยืมโอ้ยมันสูงคือกันเนาะคือยืมม่วนผ้าระเบ้อืมมันผ้าระหลายผมแม่นก็
ครับปู่
เออนายธนาธร นางชอดดาอืมวิกิตาอรุณโรจน์ณัฐวัฒน์ดาชีทีมงานหอยช้างดังแบบร่วมสร้างมหาเจดีย์เจ็ดร้อยเจ็ดบาทอืมอ้าวร่วมยอดแล้วเนาะ อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย อยากกินกล้วยคือพ่ออยากกินกล้วยว่าทางชื่อไม้หอยช้างอยากกินก็ไปซื้อเอาสิลูกเออกล้วยเขาขายแพงแพงระเรื่มอืม
ครับปู่
บอกกล้วยเน่าน่ะนะอืม อืม บอกกล้วยเน่าเขาขายถือจะลืมบอกขายแพง
กล้วยเน่า กล้วยเน่าขายถูกติปู่
อืมแต่ว่าบอกกล้วยเขาเขาขายแพง
ครับ
เอาอย่างนี้หอยช้างดังแบบพ่อออกค่าอืมออกค่ากล้วยให้ปะเรื่องมันจะได้กล้วยเนาะ อืมมือแรกมือแรกมือแรก
มื้อแลงติปู่
ว่า มันเอาขึ้นเครื่องอะไรบ่ล่ะบอกกล้วย บ่ได้ เอาเนี่ยขึ้นง่ายไป เอาห้อนไป
ร้อน
ห้อน
ร้อนติปู่ขึ้นเครื่อง
ห้อนมันก็ขึ้นเครื่องได้
ครับ
ห้อน
เอา
ก้อนละชิบเกต
ครับ
ก้อนละชิบเกตเด้อลูกเด้ออ่ามือแค่นี้อ่ามือโคกมือรากมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยอืม เออว่าคือออกจะชิบเกตไม่ยังอีก
<chuckles> แม่นอีหลีติปู่ <laughs>
นางกุมราวงจำปาคารวะองค์ปู่ท่านอืมหาร้อยบาทปู่คะจะให้ลูกมาวันที่เกิดหรือวันที่สิบเอ็ดครับปู่วันที่สิบเอ็ด อือนางกุมราจะมาวันที่สิบเอ็ดหรือได้ ปู่วันที่เกิดมาได้บ่บ่ต้องมา อยากมากกับมาแต่ว่าบ่ต้องมา ให้มาสิบเอ็ดเนาะ มาสิบเอ็ดถูกจักว่าอีนางกุมราอืม เออนางจันเพ็ญอืมรวมผมมาสามร้อยบาทนางพรทิพย์ เออกึมดึมว่าข้ามอืมแล้วก็ง้อขอเปลืองฟ้าอย่าซื้อเออคือกึมดึมล่ะพรทิพย์อืม เออเอามือโขกมือดับมือโขกมือมันคือแล้วก็รู้ว่าพวกไหนว่าคือออกข้ามหมอรำไว้คือเกิดไข่น้องเรื่องหมอหาก็เรื่อง อืมว่าก็เรื่อง อันนี้จากไต้หวันไม่ใช่ไต้หนูนะลูกนะนางมาไรอาดีเอื้อ เออช้างชมขางบุญน้ำอีพอหนึ่งหมื่นบาทน้ำเก็บชิปแพ็ค เออแล้วก็ให้ชื่องานน้ำว่าขังเอาให้อีนั่งหลังมือขกมือดับมือขกมือมันถึงถึงแล้วก็รวยนะลูกนะถวายเกิดสิบทำไมไม่ถวายสิบเอ็ดอืมสิบเอ็ดแพ็คไง
สาธุ
เก็บเจ็ดร้อยสิบเอ็ดแพ็คพ่ออยู่แล้วลูกเด้ออืม อันนี้ นางชั้นชนีดวงแก้วร่วมบุญกับองค์ปู่พร้อมกับให้ติ๊กปู่ตาหนึ่งพันบาทเอาอีนั่งนางว่าหนึ่งพันบาท เมื่อครูโอ้ได้หลายกูมือ โอ้เมื่อครูมือหลายเราก็เอาแต่ติ๊กเอาไปหนึ่งละพันหนึ่งเอาให้พ่อลูก พ่อถึงเก็บไว้ถ้าคือใช้แขนยืม
ครับปู่
พ่อไปข้างไว้เราเหมือนยืม
ปู่สั่งแล้วติปู่
เจ้าภาพบ่ใช้มือเด้อ เมื่อคู่ทางชาวป่าชาวไฟไปพ่อก็หาเอาก็ได้บ่ได้ยากเมื่อคู่ดอกอืม ง้อเรื่องง้อบ่ได้ไปง้อคนดื้อล่ะอืม
ครับปู่ ครับ
อืมงามลูกร้านให้กิ๊บพ่อพ่อก็คือใช้ไว้หนึ่ง เมื่อคู่ไปข้างไว้ข้าวบาทเพื่อกันเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าข้าวบาทนี่มันคือแพงแค่เพราะว่า อืมรีบคลิปมาเรื่องข้าวบาทนะเรื่อง
ครับปู่
เอาวันนี้ใครจะเออร่วมกับปู่ตานะขายขายขายแขนเนี่ยคือว่าไม่ฝ่ายผูกแขนเนี่ย
ครับ
วันนี้พ่อจัดให้จัดเต็มจัดด่วนอืม เออเรียกกูว่าน่าแน่ใจว่าถ้าแน่ใจฟันธงเลยช่วงบ่ายสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดแค่นั้นนะเรื่องอืม
ครับ
ใช้แขนพอหาง่ายๆเรื่องอืมพูดได้แต่ไอ้คือขางเอาอืมแค่นั้นนะนางไปจะลดค่าดีเก้บนพวงมาได้เก้าพวงให้ลูกข้างอืมเอาให้ลูกดีมือแห้งเด้อในผู้วันน่ะค่ายืมอืมเอาร่วมบุญมานำเอาไข่ควงไข่เข้าอืมอันใดบ่รับบ่ดื่มในเนื้อในเครื่องอืมให้พัดพายออกไปมือก็ขึ้นดีๆเข้ามาเด้อบาทนี้เด้ออาคุณปู่รักสงรักษาเนาะลูกเนาะเอาลูกดีมือแห้งอืมรับให้เด้อมือวันพระก็ได้เว้าคือเก่าอะไรเด้อ
ครับปู่
นางอาภาขั้นบ่เว้าดอกไม้มันสิเน่าอืมเห็นดอกไม้บ่
ครับ
เขาว่าสักการะกราบไหว้รุ่นนางอาภาบุญเจริญร่วมสร้างมหาเจดีย์กับพ่อหนึ่งพันบาทเมื่อครูสองร้อยพวงมาลัยเอออ่ะหายมือโขกมือดับมือโขกมือไม้ดูดีมือแห้งแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่มทุกผู้ทุกคนทั่วหน้าทั่วตานั่นละมืออื่นถ้าถึงจะเบาหลายคนมืออื่นแขกเต็มเฮือนอืมอียังอย่างน้อยมือเงินบ่คือเรื่องถึงมาคือเรื่องมืออื่นเด้อขั้นว่ามือเอาน้ำเยี่ยมน่ะนะเยี่ยม
ครับ
ออกช่วยเรื่องมืออื่นน่ะเยี่ยม
ครับปู่
แขกหลายเยี่ยม
ครับ
ออกช่วยคงจับว่าออกเท่าไหร่น่ะ
ออกเท่าใดครับปู่
สิบหกบาทอืมเด้อ
<clears throat> ครับปู่
เรื่องออกช่วยอีนั่งอย่างน้อยเด้อสิบหกเด้อ
ครับ
สิบหกนะอืม
มื้ออื่นติปู่
มืออื่นคนหลายเหมือน
ครับปู่
ก็ออกแต่มือนี่ฉันกลัว
ครับ
อืมมืออื่นคนมากเสียใจจังไหนก่อน
ครับ
แล้วฝึกก็ลืมแล้วฝึกอืม
ครับปู่
อืมมือจะครับนะว่าคือก็คืออืม
<laughs>
เออ อันนี้เขตบักเอ๋เนาะเขาฝากมาบ่นี่
ครับ ครับ
นางวันนี้สงเจริญอืมเอาแก้บุญให้ลูกชายนายพิชเดชประธานพิชเยสเยส
<laughs>
อืม
ปู่อ่านเก่งจังเลย
สงเจริญทำได้คือเหนือเนาะงานก็เนาะพวงมาลัยเก้าพวงปัจจุปัจจัยเก้าเจ็ดศูนย์ให้ปู่ตาห้าร้อยอืมเก็บบักเอ๋ถามบอกหาว่าพ่อต้องทอนบอกมันงานได้ค่าแขนอืมเอาใช้เต็มรถเนาะ
<laughs> ครับ
อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้เฮือๆแล้วก็รวยเร็วๆเร็วๆก็มันถือว่าได้เรื่องตัวมันถือหอดมันคือเก็บก้อนพอถือว่าได้ค่าเงินมันคือเนาะ
ครับปู่
คนรอเนาะอืมก็แค่พ่อว่าให้โคกเด้ออืมขอร่วมบุญกับองค์ปู่ตาพรหมได้เก้าพวงเคยบอกเอ๋เคยจะด้วยปัทมาวารตี้เนาะลูกเนาะอ่าหายมือโขกมือราบมือโขกมือมันงวดถือว่าจังหวะกันมาเนาะแล้วเฝ้าคือหลายเพราะท่านปล่อยดอกเรื่องนะอืม
ครับ ครับพ่อ ครับพ่อ
ทุ่มเบาอย่างเบาเรื่องมืออืม
ครับ สาธุครับ
อย่าไปหาคือมันเสียเงินนะมันบ่ออกอ่ะอืม
ครับ
ถ้าเอาโค้งสุดท้ายคุณคือเรื่องอ่ะอืมไปฟันตัวเดียวตัวนึงแต่มือว่าโอ้บักหามเอ้ยตอนสุดท้ายก็ไม่คือกูเมื่อเราเงินไว้ค่ะมันมาทางอย่างนั้นโผล่มาทางจะเก่าถึงถึงเก่าไว้ค่ะมันคือมาอยู่แค่บักยิ้มไว้ค่ะเขาว่าเยอะมันนะกูเจ้าน้ำมันคักคัก
ครับ <laughs>
เยี่ยม
ครับ
เอาเข้าหัวปีแล้วนะเยี่ยม
ครับปู่
แล้วไปเอาทุกทาย
ครับ
มาคือว่าข้าง
ครับปู่ <chuckles>
เออเอฟคือผ่านมาทางยืมเนาะเออนางชื่อรักอืมแล้วก็นายชื่อระไทยนายประพรประกอบเนาะ
ครับ ปู่ ปกรณ์ครับ
เออนางรัชนีหรือนางนุชนาถดวงฤทธิ์เพราะว่ายืมขณะนี้เมาหนักแค่นั้นคือหมุนอุ้ยปุ้ยแล้วแต่ปู่จะเงียเงาอ่านว่าทางว่าเนาะ
<laughs> ครับปู่
อ่าลูกร้านพ่อเงียเงาแล้วนะลูกนะอ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ทุกทุกคนจะเริ่มจะเริ่มอืมพ่อบ่ายไข่กับมือแห้งเลยยืมบ่ายจานก็คือ
<chuckles> ครับปู่ <chuckles>
เออลูกร้านโชคว่าโชคราบเมื่อทุกผู้ทุกคนยืมว่าว่าหัน
ครับปู่
ว่าถือเจ้าผู้ว่าคือนะยืม
ครับ
อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนางอังคณาเออข้างหนึ่งข้างสองนางชาลิชาขวัญตาพลตั้งอรไทยอืมณฤมลธัญรัตน์หลายผู้หลายคนของพ่อ